สวัสดีครับมื้อนี้เกษตรเพียงพอ สสเจ็กจะพาพี่น้องมาเบิ่งต้นทุเรียนครับ ทุเรียนที่ผมปลูกได้แล้วประมาณหนึ่งเดือนครับ ก็ แตกยอดแตกหยังเบิดเลยครับ ก็อยากพาพี่น้องมาเบิ่งครับ ก่อนสิเบิ่งยอดเบิ่งหยังกะขอเล่าเรื่องการปลูกก่อนครับ ผมปลูกแบบ เลียนแบบร้านเพาะชำครับ คือว่า ร้านเพาะชำนี่เขาเอาต้นไม้มาตั้งเรียงๆไว้รดน้ำใส่ปุ๋ยมันก็ยังงามเป็นตาซื้อเป็นตาซื้อมาปลูกงามคือเก่า ผมก็เลยดัดแปลงจากร้านเพาะชำว่าเอ๊ะมันอยู่ในถุงมันก็ยังงามเริ่มเติบโต บ่เหี่ยวบ่เฉาบ่เหลือง ก็ยังอยู่ได้ ผมก็เลยดัดแปลงจากดัดแปลงจากตัวนั้นครับก็คือว่าซื้อมาแล้วก็ขุดหลุมแล้วก็ปาดก้นถุงออกแล้วก็ตั้งไว้เลยเอาใบไม้มา ปกๆไว้บ่ให้ถุงร้อนยันรากมันร้อน แล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ย หนึ่งเดือนผ่านไปครับต้นทุเรียน แตกยอดครับ แตกยอดแตกบัดเลยครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับ แล้วก็ ผมก็ได้ใส่ปุ๋ยหยอดปุ๋ยเคมี สี่เทื่อครับหนึ่งเดือนแล้วก็ วิธีการใส่กับเครื่องหยอดเม็ด บางเทื่อผมก็ละลายน้ำมาหดเพื่อให้มันกินไวได้กินไวถ้าละลายน้ำได้กินไวกว่า มันก็ตอบรับดีครับ สิตอบรับดีส่ำใดกะ มาเบิ่งนำกันครับมาเบิ่งใกล้ๆครับ มาเบิ่งครับ นี่ครับ แตกยอดเบิดเลยครับ ทุเรียนครับที่ผมปลูกทฤษฎีใหม่ แตกยอดเบิดเลยครับ ครับ ผมว่าทฤษฎีนี่น่าใช้ได้นะครับ เพราะว่า ทุเรียนนี่ผมก็ซื้อมาปลูกหลายต้นแล้ว ตายเบิดครับประมาณสิบต้นผมซื้อมานะครับ นี่ครับ ผมปลูกแบบ ธรรมดาทั่วไปปลูกขุดหลุมปลูกแล้วก็แกะถุงปลูก แล้วก็รดน้ำ ใส่ปุ๋ยคือกัน แต่ว่าเดือนหนึ่งสองเดือนผ่านไปเริ่มเหลืองเริ่มเหี่ยวเริ่มเฉาตายครับ แต่ทฤษฎีนี่ผมเห็นทฤษฎีใหม่นี่มาเฮ็ด กลับมาแตกยอดงามภายในเดือนเดียว ครับ นี่ครับ เทคนิคการดูต้นไม้คือว่า ถ้าแตกยอด แสดงว่ารากกะเจริญรากกะแตกออกหากินอาหาร แค่นี้ครับต้นไม้ ยอดแตกรากก็เดินครับรากขนอ่อนรากออกหากิน ทุเรียนครับ ก็น่าสนใจนะครับผมว่าผมเฮ็ดวิธีนี้ก็ เจริญเติบโตไวคือกัน แตกยอดแตกหยังรอบแรกแล้ว ถ้าผู้ใดสนใจก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ถ้าบ่เข้าใจคลิปก็ กลับไปเบิ่งย้อนหลังประมาณหนึ่งเดือนครับที่ผมตอนผมขุดตอนผมปลูกสิเข้าใจมากกว่าตอนนี้ครับ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับ การปลูกทุเรียนทฤษฎีใหม่ครับ ขอบคุณครับ